สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แนะนำ เพื่อนๆนะคะ ในการที่จะใช้สูตรไหนดีในการเล่นวันนี้นะคะ ยี่กี่ของเว็บห้องแดงนะคะ Lotto วี ไอ พี วันนี้ สูตรง่ายๆนะ สูตรง่ายจริงๆนะคะ คือเราจะต้องรอดูสถิติของตัวเลขนะคะ สัก ห้าหก รอบก่อนแล้วเราถึงค่อยเล่นนะคะ ตอนนี้ออกผลมาได้ที่ สิบหก รอบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าสูตรที่จะให้เล่นวันนี้คือเลขอะไรนะคะ วันนี้จะให้ใช้สูตรพี่น้องนะคะ ให้ใช้สูตรพี่น้องนะ พี่น้องมีเลขอะไรบ้าง ก็คือเลขที่มาเรียงกัน นะคะ เลขที่มาเรียงต่อกันเลย ครั้งละสองตัวนะคะ จะมาในรอบเดียวกัน หรือมาสองรอบติดกันก็ได้ ดูเฉพาะ ตัวบนเท่านั้นนะคะ สามตัวบน อาจจะมารอบเดียวกัน หรือจะใช้สองรอบติดกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้ามาในรอบเดียวกัน โอกาส โอกาสที่เข้าหรือสถิติการ การเดินของเลขชุดที่เข้าเนี่ยจะดีกว่านะคะ เลขพี่น้องก็คือเลขที่มาเรียงกันแบบนี้นะคะ อย่างเช่น ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ห้า หก นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคือมาตัวไหนเล่นตัวเดิม มาตัวไหนพี่น้องตัวไหนเล่นตัวเดิมนะคะ มาดูที่ชุดแรกค่ะ รอบที่หนึ่งนะคะ ห้าหก ห้าหก นะคะ รอบที่หนึ่งเนี่ย ตามภายใน สามถึงห้า รอบนะคะ เลขสองตัว อย่างที่เคยบอกว่ามันไม่มีสูตรไหนที่จะแน่นอนว่าจะเข้าภายในรอบแรกรอบสองนะคะ แต่จากการที่เก็บสถิติมา เป็นเวลาสักเกือบปีได้ละนะคะ มันจะเดินถึง ห้ารอบก็มี ถ้าเกินห้ารอบนี่คือหลุดก็อาจจะเป็นแปด แปด แล้วก็ไปรอบที่สิบสองอย่างเงี้ยนะคะ คือโอกาสหลุดมันก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะคะ แต่ถ้าเราเก็บสถิติตลอดในหนึ่งวัน ตั้งแต่รอบหนึ่งรอบสองเนี่ย แล้วเราจะเริ่มเล่นนะคะ เราจะสังเกตได้ว่า ถ้าเลขมันหลุดไปแล้วนะคะ หลุดยาวเลยแล้วเพิ่งมา ตัวเลขที่เรากำลังจะเล่นเนี่ย มันก็จะเดินต่อ แต่ถ้าเราเล่นมาแล้วแบบเดินมายาวมาก ไม่หลุดเลยนะคะ อันนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะหลุดได้นะคะ เอามาดูที่ ห้าหก นะคะ ห้าหก นำไปเล่น สิบเก้า ประตูบนนะคะ สองตัวคือ ห้า กับ หก เป็นเลขพี่น้องนี่แหละนะคะ ผลก็เข้านะคะ เข้าในรอบนี้นะคะ ผลเข้าที่รอบที่สองนะคะ ห้าหก รอบนี้ก็ผ่าน นะคะ เข้าที่ห้านะคะ ต่อไปค่ะเจ็ดแปดนะคะ เก็บสถิติก่อนคือดูดูด้วยตาดูด้วยตาของเราก่อนนะคะผ่านผ่านไป เจ็ดกับแปดมาไหมนะคะเจ็ดกับแปดเข้าที่เจ็ดนะคะในรอบที่สี่ ตอนนี้เข้าที่ห้านะคะก็ถือว่าเข้านะคะ เข้าในรอบที่ สี่เป็นรอบที่สองนะคะสำหรับเจ็ดแปด ต่อไปค่ะสามสี่ คือเราสังเกตว่าเราจะเล่นเลขชุดไหนก็คือสังเกตแต่ละรอบเนี่ย มันมีเลขประเภทไหนมาเยอะนะคะมาบ่อยๆเนี่ยคือพี่น้องมาตลอดเลยมีเลขพี่น้องมาตลอดสามรอบนะคะสาม สี่ก็เล่นสามกับสี่ค่ะตัวเดิมนะคะนำไปรูดบนสองตัวสิบเก้าประตูเข้าที่สี่นะคะ ผลก็เข้าค่ะเข้าที่รอบที่ห้านะคะเข้าที่สี่เป็นรอบที่สอง ถ้าเราเล่นนะคะ ต่อไปศูนย์กับเจ็ด รอบนี้ผ่านนะคะรอบนี้ผ่าน ดูในรอบที่มารอบเดียวกันก่อนนะคะ ถ้าเป็นเลขคู่แบบนี้มาไหมนะคะถ้าเป็นเลขเรียงแบบนี้ก็จับทีละสองตัวค่ะก็คือสอง สี่ ชุดหนึ่งก่อนนะคะสอง สี่มาไหมนะคะก็มาที่สี่ในรอบที่แปดเป็นรอบที่สามนะคะอันนี้ก็เข้านะคะต่อไปก็สี่ หกนะคะชุดที่สอง คือมันเป็นเลขเรียงกันแบบคู่นะเลขคู่ที่นับต่อกัน ไม่ใช่เลขพี่น้องนะคะแต่ว่าเป็นเลขคู่ที่มาเรียงกันก็ใช้ได้นะคะ สี่กับหกมาไหมนะคะเข้าที่หกในรอบที่หกค่ะเป็นรอบแรกนะคะก็เข้าเลยรอบนี้ถ้ามาเรียงแบบนี้เข้าทั้งสองชุดนะคะก็ลองสังเกตดูเนาะ ต่อไปค่ะหกแปดนะคะ รอบที่หกนะคะรอบที่หกนี่ก็จะเป็นเลขเรียงแบบคู่เหมือนกันก็คือหกกับแปด หกกับแปดมาไหมนี่ค่ะรอบนี้นะคะหลุด อ่าเอาเป็นว่าในรอบที่เป็นเลข คู่เรียงหรือคี่เรียงนะคะดูสถิติไปพร้อมๆกัน เนาะ ต่อไปเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าเนี่ยเป็นเลขคี่ที่มาเรียงกันนะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าคือเลขคี่ที่มันต่อกัน ก็เข้านะคะเข้าที่เก้าในรอบที่แปด แอดล้างข้อมูลนิดนึงมันตาลายนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลขพี่น้อง นะคะเลขพี่น้องในรอบที่แปดค่ะสามสี่ สามสี่มาไหมนะคะมาที่สามในรอบที่สิบค่ะ เข้าที่สามนะคะในรอบที่สิบออกสามหนึ่ง เข้านะคะ ต่อไปนะคะ รอบนี้ค่ะหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองก็เข้าที่หนึ่งเหมือนกันในรอบที่สิบนะคะ เข้าที่หนึ่ง ออกสามหนึ่งนะคะ ต่อไปก็เลขชุดเดิมค่ะก็คือหนึ่งสอง จริงๆตัวนี้ อย่างที่บอกนะคะว่า เลขคี่ที่มาเรียงกันก็ได้นะชุดนี้ก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งก็เป็นเลขคี่ที่มาเรียงกันผลก็เข้าที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ ต่อไปรอบที่สิบนะคะ พี่น้องคือหนึ่งกับสอง เลขคี่คือสามกับหนึ่ง หนึ่งกับสองก็เข้าที่หนึ่งค่ะ เข้าที่หนึ่งในรอบที่สิบเอ็ดนะคะ หนึ่ง สามก็เข้าที่หนึ่งเหมือนกันในรอบที่สิบเอ็ดเหมือนกันค่ะชนกันที่หนึ่ง ต่อไปค่ะห้า สี่ สี่ ห้านะคะ สี่ ห้าเป็นเลขพี่น้องปกติสี่ ห้าเข้าไหมเข้าที่สี่ค่ะในรอบที่สิบสาม ต่อไปสองกับสามค่ะ สองกับสามก็เป็นพี่น้องนะคะสองกับสามเข้าที่สามค่ะ รอบที่สิบสี่นะคะออกสี่ สาม ต่อไปแปด เก้านะคะ แปด เก้า แปด เก้าเข้า อ่าเกือบเด้งนะคะเก้าไปอยู่ที่หลักร้อยในรอบที่สิบหกค่ะเข้าที่แปดนะคะอันนี้เข้าที่รอบที่สิบหกเป็นรอบที่สาม อันนี้ลองสังเกตดูนะคะว่าตัวเลขที่เป็นพี่น้องกันมาในรอบเดียวกัน นะคะ เลขพี่น้องที่มาในรอบเดียวกัน อย่างรอบนี้ก็มานะคะเจ็ด แปดก็มาสาม สี่มานะคะ สาม สี่มานะคะหนึ่ง สองมาหนึ่ง สองมา อันนี้คือเลขที่มาในรอบเดียวกันแล้วเข้าภายในสามรอบนะคะ ห้า สี่มาค่ะสอง สามมาแปด เก้ามา สี่ สามก็มานะคะมาในรอบที่สิบหก นะคะเข้าที่สี่ นะต่อไปก็คือแปดกับเก้าชุดนี้นะคะก็ตามสามรอบรอบที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามรอบนะคะแปดกับเก้า อ่าโอเคเดี๋ยวแอดใหม่ลงคลิปนี้ให้นะคะลงคลิปนี้ให้แล้วเดี๋ยว ยังไงก็รอดูสถิติในครึ่งเช้าก่อนนะคะว่าผลจะเดินดีไหมสูตรจะเดินดีต่อไหม นะคะแต่หวังว่าคิดว่าเล่นสูตรไหนก็เล่นสูตรเดิมนะคะทั้งวันไม่ต้องเปลี่ยนเพียงแต่ว่าช่วงที่หลุดเราก็พัก นะคะรอให้สูตรกลับมาเดินอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ค่อยเริ่มเล่นใหม่ นะคะการเล่น ทุกเว็บมีความเสี่ยงนะคะไม่มีเลขชุดไหนสูตรไหนที่จะเดินดีตลอดทั้งวัน ถ้าเราเล่นได้กำไรตามเป้าแล้วให้เราหยุดนะคะ สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน พันห้า สองพัน นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับเงินทุนแล้วก็เน้นการเล่นระยะสั้นไม่กี่รอบไม่ได้เล่น ลากทั้งวันนะคะ ไม่ได้เล่นทั้งวันถ้าเล่นทั้งวันนี่เจอรอบหลุดหนึ่งรอบกำไรก็ไปหมดแล้วนะคะ หวังว่าสูตรที่แอดใหม่นำมาฝากในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในวันถัดไปค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ